ฉุดกระชากลากหางอาจจะไปขึ้นฝั่งไหนละหมอ อ๋อจะได้ขึ้นฝั่งนี้นะครับจะได้เห็นกันทั่วๆหน้า รอเวลาคุณหมอของเราแป๊บนึงครับผมว่าไอ้ไงท้องไงไส้เลย อ่าคิดออกยังคิดออกยัง เอาไงดี ครับ ว้าว แหมเขี้ยวขาวๆอย่างนี้ให้จระเข้กัดโชว์กันเลยครับดูซิว่ากัดสุดไหนโชว์นักท่องเที่ยวใครอยากให้คุณหมอของเราเอาหัวยัดเข้าปากจระเข้ครับยกมือหน่อยครับ โอ้โหเยอะเลยอ่ะ ครับครับครับไม่เป็นไร ทำไมเลยครับ ไหว จะบ้าไอ้เท่ครับปังปังจะให้ต่อแถวลงเล่นเอง
ช่วยกดติดตามให้ช่องพ่อนูพาเพลินด้วยนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไป สู่บริเวณที่มีโชว์ จระเข้กันนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าจะเป็นในส่วนของ สวรรค์โลกใต้ทะเลนะครับข้างใน ตอนนี้ก็เป็นบริเวณ ที่จะขึ้นไปโชว์ในส่วนของจระเข้นะครับ น้องทูก็ไปยืนดูจระเข้กันแล้วนะครับน้องทู เจอเพื่อนด้วยนะครับ นี่นะครับนี่กำลังนอนอาบแดดกันอยู่เยอะเลยนะครับจระเข้ ของที่บึงฉวากนี่นะครับ ขณะนี้เราก็ได้มาอยู่ข้างบ่อจระเข้กันแล้วนะครับ
ชั่วครูศิษย์มีครูนักครูมีอาจารย์ครับศิษย์ที่ลืมครูใช้จะอยู่ได้นานรอเวลาคุณหมอของเรากราบไหว้คุณครูบาอาจารย์แป๊บหนึ่ง
นี่กำลังไหว้ครูอยู่นะครับ
อ่ะเสร็จสับเรียบร้อย เอาลงสู่ด้านล่างครับสาดน้ำขึ้นสู่พื้นฟอให้ความชุ่มชื้นแก่พื้นฟอ จับตาชมว่าคุณหมอของเราจะพลาดท่าเสียทีตกเป็นเหยื่อของจระเข้หรือเปล่า ระวังให้ดีนะจ๊ะพ่อไกล จระเข้มันยิ่งคึกขนองอยู่นะครับช่วงนี้ช่วงจระเข้ผสมพันธุ์ฮะไม่ต่างอะไรกับช้างตกมันว่าไงล่ะดุนะจ๊ะดุนะจ๊ะ ระวังหน่อยจ้า เฮ้ยขาขาขานั่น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  รอเวลาคุณหมอของเราครับหาจระเข้กันก่อนครับไม่รู้ว่าจับตัวไหนครับขึ้นมาทำการแสดงไว้โอ้ยใจเย็น จิ้มปุ๊บเอาปั๊บเลยเหรองั้นเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาอย่าช้าที
ไม่ใกล้เราก็เห็นตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวซูมเองเขามาใกล้ๆเนี่ย
เอาดีได้นะ เออระวังไม้ระวังมือด้วยจ้าหมอจ๋า ฟุตเวิร์กให้ดี และตัวนี้มีชื่อไหมตัวนี้ตัวนี้มีชื่อไหม น้องเขียวเสวย สงสัยจะลงไว้เยอะครับมะม่วง <laughs> น้องเขียวเสวย พันเขียวเสวยครับจระเข้ก็เอามาตั้งเป็นชื่อเลยอ้าวชื่อน้องเขียวเสวยอะ เราเวลาคุณหมอของเราแป๊บนึงครับไปตอนให้จระเข้ที่ชื่อน้องเขียวเสวยนะครับขึ้นสู่บัลลังก์แสดงกันสก่อนฉุดกระชากลากหางอาจจะไปขึ้นฝั่งไหนละหมอ อ๋อจะได้ขึ้นฝั่งนี้นะครับจะได้เห็นกันทั่วๆหน้า เราเวลาคุณหมอของเราแป๊บนึงครับผมว่าไอ้ไงท้องไงไส้เลย รอเวลาคุณหมอของเราแป๊บนึงครับไปตอนให้จระเข้ขึ้นสู่บัลลังก์แสดง ว่าแล้วก็ฉุดกระชากลากหางออกมาเออมานี่มานี่มานี่น้องเขียวเสวยจ้าข้างบนอาจารย์น้องเขียวเสวยขึ้นมาข้างบนหน่อยเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาเออนั่นแหละอีกนิดนึงอีกน้อยนึงพอยังพอยังพอยังพอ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 หยุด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  เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับมาชมโปรแกรมแรกกันเลยโปรแกรมแรกนี้เอาไงดีคุณหมอจ๋า เออมันต้องเล่นแบบเสียวๆเนาะ ขี่คอไม่เสียว ว้าวนอนหลังยังไม่เสียวต้องมีเสียวมากกว่านี้แน่นอนเอาไงดีเอาไงดี เอา มันจะเสียวเหรอ ตื่นเต้นไหมครับ มีฮาไหมครับ
ไม่ต้องพูดถึงเยี่ยวแตกเยี่ยวแตกเลยล่ะ
นั่งหางนี้นะ ทำไมไม่เอาตามสคริปต์บ้างอะ
ไม่เอาหรอกเบื่อแล้ว
<laughs> อ่าตามใจนั่งหางจระเข้เฉพาะประเดิมฉากแรก มาหาเกี่ยวแตะเกี่ยวแตะเลยว่างั้นนะอ่ะค่อยๆค่อยๆนั่งค่อยๆนั่งเลยหมอ <laughs> ทำไมไม่นั่งลงไปแล้ว
เบาๆสิ
ตกใจเหรอ ขอโทษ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 เอาใหม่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 เบาๆเนาะ อ่าค่อยๆนั่งเบาๆเดี๋ยวหางหักเออหย่อนก้นนั่งลงไป ยิ้มหวานๆโบกไม้โบกมือให้น้องๆหนูๆด้วยเอาไปไป ไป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  โอ้น้ำกระจายเลย โอ้ยในไม่สมราคาพูดเลยล่ะ
เขา work เขา work ก่อนไม่ตะคริวมันกิน
อ๋อ warm เครื่อง warm up
ใช่
footwork ไว้ก่อนอ๋อกลัวแข้งขาจะเป็นตะคริว
ใช่ ใช่นี่นี่เดี๋ยวฉากนี้เลย
ฉากไหน
เสียวสุดๆใช่
เสียวสุดๆตัวไหน
เอาไว้ตัวนี้เลย
มาเอาขึ้นมา ครับเราไปแล้วคุณหมอของเราแป๊บนึงครับไหลตอนให้จระเข้ขึ้นสู่บัลลังก์แสดง และตัวนี้ชื่อว่าอะไรเลยคุณหมอ
น้องข้าวโพด
น้องข้าวโพดนะครับ จระเข้ตัวนี้มีชื่อว่าน้องข้าวโพด ข้าวโพดจ้าข้างบนอาจารย์น้องข้าวโพดอ่ะเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมา ก้าวขึ้นมาอีกนิดสิจ๊ะเออก้าวหลักขึ้นมาอีกหน่อยเออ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  เอาตรงนี้เลยใช่ไหม เอาตรงนี้เลย ดูซิว่าคุณหมอเราจะเล่นฉากไหนดีกับจระเข้ตัวนี้เอาไงดีคุณหมอจ๋า อ่าให้ตัวนี้ลงน้ำไปก่อน รอเวลาคุณหมอของเราแป๊บหนึ่งนะฮะ ไล่ลงน้ำไปแล้วครับเอาตัวนี้เลยนะ
เอาตัวนี้เลย
เอาไงดีคิดออกบอกด้วย
ได้ได้ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่าอ่ารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเออเอออาปากขึ้นมาอาปากขึ้นมาอาปากขึ้นมาคิดออกยังคิดออกยัง
คิดออกแล้ว
เอาไงดี
เที่ยวขาวๆอย่างนี้นะ
ครับ
กัดโชว์เลย
ว้าว แหมเขี้ยวขาวๆอย่างนี้ให้จระเข้กัดโชว์กันเลยครับดูซิว่ากัดสุดไหนโชว์นักท่องเที่ยวจับตาชมให้ดีครับจระเข้พร้อมครับนักท่องเที่ยวพร้อมหรือยัง พร้อมยังจ๊ะ พร้อมแล้วเอาเลยคุณหมอจ๋าให้จระเข้กัดโชว์เลยดูซิว่าจะหนังเหนียวขนาดไหนเห็นเพื่อนๆข้างบนนักบนหนาว่าหมอยุทธเหนียวจริงๆเหนียวจริงๆวันนี้วันพระใหญ่ด้วยครับลองของซะเลยให้จระเข้กัดโชว์
พูดอะไรไป
ก็ให้จระเข้กัดโชว์
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น
ได้ยินกับหู
ผมพูดว่าผมน่ะจะกัดไอ้เข้ตัวที่นอนอยู่นี่นะโชว์นักท่องเที่ยวไม่ใช่ให้มันกัดผมโชว์นักท่องเที่ยว
เอา ได้ยินว่ากัดโชว์กัดโชว์
พูด พูดไปได้ไงจระเข้พร้อมนักท่องเที่ยวพร้อมคนที่พร้อมเมื่อกี้นะครับลงมาเล่นเองเลยมา
อ้าวไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่
คุณหมอจะกัดจระเข้โชว์
เออ
อ้าว ที่หลังพูดให้มันเข้าใจหน่อยทีกัดโชว์กัดโชว์
ก็พูดสั้นๆก็รู้แล้ว
สรุปแล้วคุณหมอจะกัดจระเข้โชว์
ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะ คนกัดจระเข้โชว์ครับจับตาชมให้ดีครับว่าคุณหมอของเราครับจะกัดจระเข้ได้กันหรือเปล่าอันตรายนะครับฉากนี้อันตรายขอล่างขอบนครับหาที่หาทางกันสักก่อนครับได้ที่ได้ทางได้โอกาสได้จังหวะตัดสินใจค่อยๆกัดให้ดู เป็นอะไรอีกล่ะ
เบาๆสิ
เอาเสียงดังไม่ได้เหรอ
มันตกใจ
อ๋อมันตกใจมันจะวิ่งหนีลงน้ำ
ไม่วิ่งหนีลงน้ำหรอก
อ่ะมันจะวิ่งไปไหนอะ
ปั๊บนี่หน้าตาหูจมูกปากคางนี่ โอ้
เบาๆ
เบาๆสิ
ถามจริงๆกลัวไหมจระเข้
ถามผมกลัวจระเข้ไหม
เออกลัวไหม
ไม่
ไม่กลัว
กลัว
แล้วภรรยาล่ะกลัวไหม
กลัวสิ
เอาทำไมต้องกลัวภรรยาด้วยล่ะ
กลัวเท่าไอ้เข้เนี่ย
<laughs> เอาสรุปแล้วกลัวเมีย
จะย้ำทำไม
เอาเหรอ ก็เพราะหน้าตาไม่น่าจะกลัวเมียเนาะ อ๋อเมียเป็นพยาบาลก็เลยกลัวกลัวเขาฉีดยาผิดเข็ม คนกัดจระเข้โชว์ทำไมต้องเออเออกัดฟันพูดเลยล่ะ คนกัดจระเข้โชว์ครับตัดสินใจอีกครั้งค่อยๆกัดจวบเข้าไป แล้วโบกไปโบกมือบายบาย รสชาติเป็นไง เป็นไงสุดยอด เอาละครับการแสดงของเราครับเริ่มเข้มข้นหวาดเสียวขึ้นมาเรื่อยๆ
มันได้กี่นาทีเนี่ย
ฮะ
มันได้กี่นาที
ไปไหนอะ
เอาตัวนี้เลยนี่
อ๋อแต่ละฉากแต่ละตอนต้องเปลี่ยนตัวอยู่เรื่อยเลยเหรอโอ้ต้องเปลี่ยนตัวอยู่ตลอด
เจ็ด เจ็ดนาทีแล้วเนี่ย ยังไม่มีไปถ่ายอย่างอื่น
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
อันแยกคลิปไง
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
น้องเชอรี่
น้องเชอรี่ครับจระเข้ตัวนี้มีชื่อว่าน้องเชอรี่ เราเวลาคุณหมอของเราครับแรงตัวน้องเชอรี่ครับขึ้นสู่บัลลังก์แสดงการก่อน
ไม่ไม่ต้องปิด
ไอ้น้องเชอรี่จ้าข้างบนนะจ๊ะน้องเชอรี่ มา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 ขึ้นมาขึ้นมาเออพูดง่ายๆค่อยน่ารักหน่อยอีกนิดอีกนิดอีกนิดลูกอีกนิดอีกนิดเดินหน้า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 ไปหน่อย เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า พูดไปพูดมาออกลาวปะแลบปะแลบ <laughs> ก็อย่าถือโทษโกรธกันนะเฮ้ยหยุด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 ซื้อหยุดซื้อไปแล้วไปแล้วโอ้ย เอาไงดีละเอาไงดีละทีนี้น้องเชอรี่อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆก่อนสิจ๊ะเอาแน่ โอ้โหลงจนได้ อย่างนี้แหละครับจระเข้ครับมันสมองเล็กเท่าไข่ไก่ห้าฝึกแล้วไม่มีความจำ คุณหมอเราต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับต้องเข้าออกต้องปราดเปรียวว่องไวนะฮะถ้าคืนชักช้าเป็นเหยื่อจระเข้แน่นอน เอาขึ้นมาใหม่หมอจ๋า น้องเชอรี่ข้างบนนะจ้าน้องเชอรี่ขึ้นมาจ้า เนี่ยขึ้นไม่ถูกที่ถูกทางแล้ว ขึ้นตรงๆโน่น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 ไปข้างๆน้องข้าวโพดนนไป เออไปไปแน่แฉลบซ้ายแฉลบขวาโอ้ยเอานิสัยครูฝึกมาใช้อีกแล้วครูฝึกก็แถไปเรื่อยอะ ไปโน้นทีไม่นี้ทีหาตัวไม่ค่อยจะเจอ เอาขึ้นมาตรงๆเร็วเออจับไม่ได้คันไม่ทันก็ไม่ขึ้นตรง
พ่อหยุด
อืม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 
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เอาแน่ ปากว่ามือถึงอีกแล้วไอ้คนนี้ก็โอ้ยเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
เอาแขนล้วงให้ดูเลย
ล้วงจอจอเหรอ
ไม่จอแล้ว
ล้วงยังไงยังไม่จอ
เดี๋ยวล้วงสุดแขนเลย
สุดแขนเลยโอ้โห
ใช่ นี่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 เอาไปจมูกจระเข้เคยหัวไหล่นี่เลย
ว้าวเอาเปิดจมูกมาเคยหัวไหล่กันเลยว่างั้นไม่ล้วงจอจอนะครับล้วงสุดท่อนแขนระวังนะมันคละคายเคืองขนแขนอาจจะงับมาแขนขาดจะหาว่าไม่บอกเอานะ ระวังน้ำหยดเหงื่อย้อยนะคุณหมอเห็นออกวิดีโอเห็นออกบลูทูธโอยูทูบหลายครั้งหลายคราวแล้วนะนักแสดงพลาดนักต่อนักนะครับฉากนี้ไม่ต้องรีบร้อนครับปลามันอยู่ในตู้แขกผู้มีเกียรติไม่รีบไปไหนหรอกคุณหมอจ๋าคนล้วงคอจระเข้ไม่ล้วงจอจอครับบอกว่าล้วงสุดท่อนแขนกันไปเลยเตรียมตัวแล้วก็เตรียมกดชัตเตอร์กันให้ดีๆเพื่อจะได้ภาพดีๆภาพดีๆครับได้ที่ทางได้โอกาสได้จังหวะตัดสินใจ ค่อยๆคืบคลานเข้าไปเปิดปากออกมาหรือยังล้วงเข้าไปแล้วล้วงเข้าไปแล้วล้วงไปแล้วสุดท่อนแขนแล้วโอ้โห ยังโบกไม้โบกมือ bye bye ไม่แขนขาดแขนแขนขาดเออเกือบไปแล้วไม่เล่าเกือบเหมือนใน YouTube ไปแล้วโอ้โหสุดยอดเส้นยาแดงผ่าแปดเกือบไปแล้ว เหงื่อไหลหัวล้านเลยค่อย เอาต่อเอาต่อกำลังมันกำลังมันกำลังมัน
ครับ
เอาต่อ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 
พอแล้วมั้งเสียวเออ
ตายเสียวเหอะเสียวได้ไงถามแขกผู้มีเกียรติเขายังไม่เสียวกันเลยนะ
ไว้นั่งเงียบคลิปก็เสียวก็หมดแล้วนะ
ถามดูก่อนว่าเขาเสียวกันหรือยัง
เสียวกันหรือยังครับ
ยังกล้าถามอีกก็เล่นออกแอะออกแอะเปาะแปะเหมือนเด็กอนุบาลหัดเดินอย่างนั้นนะโอ้โหเล่นให้มันตื่นตาตื่นใจหน่อย เออนานๆได้เข้ามาเที่ยวบึงฉวากทั้งทีเอาดูดูเอาตุนตัวตื่นตาตื่นใจเออนี่นี่นี่เอาขึ้นมานี่แหละงับนับงับงับน้ำกระจายเนี่ยชอบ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  อะไรอ่ะ
ลุก
ของขึ้น
ไม่ใช่
องค์ประทับ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
น้ำมันเย็น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ตัวสำคัญเลยเนี่ยผมจะให้แขกผู้เกียรติร่วมสนุกกับคุณหมอได้ไหมเห็นเล่นเองเออเองมาหลายฉากหลายตัวแล้ว
อะไรนะ
ไอ้ตัวนี้ผมจะให้แขกผู้มีเกียรติร่วมสนุกกับคุณหมอได้ไหม
ขอให้ลงมาเล่นกับผม
บ้าละใครจะกล้าลงมาเล่นไอ้เข้งับน้ำกระจายขนาดนั้นน่ะ
แล้วยังไงล่ะ
ให้เขาเลือกฉากให้คุณหมอเล่นให้เขาดูได้ไหม
เลือกฉากให้ผมเล่น
เออนะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นั้นเตรียมไว้เลย
จริงนะ
จริงจริง
ถ้าเกิดเลือกแล้วเล่นไม่ได้อายเขานะ
เฮ้ยแล้วเสียงส่วนมากนะ
เอาโอเค แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับคิดไว้ในใจได้เลยว่าอยากจะให้คุณหมอของเราเอาส่วนไหนของร่างกายยัดเข้าไปในปากจระเข้ตัวนี้ครับคิดไว้ในใจได้เลยไอ้ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
น้องอุ้ยอ้าย
น้องอุ้ยอ้ายครับเป็นจระเข้ตัวใหญ่ที่สุดในบ่อครับดุที่สุดในบ่อน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะครับเกือบสองร้อยกิโลกรัมความยาวอยู่ที่สามเมตรเศษครับเกือบจะสี่เมตรแล้ว รอเวลาคุณหมอของเราครับไล่ตอนให้จระเข้ขึ้นสู่บนลานแสดงกันซะก่อนดูสิว่าคุณหมอของเราจะเล่นตามใจนักท่องเที่ยวได้หรือเปล่ามาน้องอุ้ยอ้ายจากข้างบนจะน้องอุ้ยอ้ายขึ้นมาขึ้นมา เอ้ยเอ้ยระวังระวังระวัง ว้าว คิดได้ยังคิดได้ยังว่าอยากจะเห็นแบบไหนอยากจะให้นักแสดงของเราเอาส่วนไหนของร่างกายยัดเข้าปากจระเข้ครับบอกมาได้เลยครับเอาอะไรดีครับ ฮัลโหล ได้ยินอยู่ไหมฮะ เอาอะไรดีอยากเห็นแบบไหนบอกมาได้เลยครับตามสบายเลย
ขอจัดแต่งเอง
อ่ะขอจัดแต่งจระเข้ก่อน โอ้ยผมคนหัวลุกหมดเลยนึกว่านั่งพูดอยู่คนเดียว ช่วยกันหน่อย <laughs> อยากเห็นแบบไหนบอกมาได้เลยนะครับไม่ต้องอ้ำไม่ต้องอายครับอยากแบบไหนเอามาเลย
อยากให้ผมเอาส่วนไหนของร่างกายยัดเข้าในปากจระเข้ดีครับบอกเลยครับ เอาตูด
เอา มีด้วยเหรอ
โอ้ย
เอายังไงเราทีนี้เอาเสียงส่วนมากเนาะ
เอาเสียงส่วนมากสิ
เอาอะไรดีครับ
คนไหนอยากเห็นหัวยกมือหน่อยครับ
เอาเดี๋ยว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 ทำไมต้องให้ยกมือด้วยล่ะนั่งดูเฉยๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันอันตรายเห็นมันงับไปเมื่อกี้อ่ะ
เห็นแล้ว
มันอันตราย
เอาเสียงส่วนมาก
เอาเสียงส่วนมาก
ยกสองสามคน
ผมไม่เล่นครับ
ยกเยอะๆจริงนะหมอ
เดี๋ยวเล่นให้ดูเลย จริงๆ
ใครอยากให้คุณหมอของเราเอาหัวยัดเข้าปากจระเข้ครับยกมือหน่อยครับ
เยอะโอ้
โอ้โห
สุดยอด
เยอะเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรดีเจ
ครับครับครับไม่เป็นไร
คนที่ยกมือเมื่อกี้นะครับ
ทำไมเลยครับ
ต่อแถวลงเล่นเองครับ
ไหว จะบ้าไอ้เข้งับปังปังจะให้ต่อแถวลงเล่นเอง
เหรอ
เล่นให้ดูได้ไหมซื้อบัตรเข้ามาก็แพงแล้วเสี่ยงโควิดก็เสี่ยง
เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ขออนุญาตแป๊บนึง
ทำไม
ขอถามก่อน
อ๋องวดนี้จะซื้อตัวไหนอะเหรอ
ไม่ใช่
เอาถามอะไรอะ
จะถามว่าซื้อบัตรเข้ามาเท่าไหร่ครับ
เออเท่าไหร่อะ
ซื้อบัตรเข้ามาเท่าไหร่ครับ
แพงอยู่แล้วมั้งผมว่าศูนย์ราชการเนี่ย
ซื้อบัตรเข้ามาเท่าไหร่ครับ
โอ้สามสิบบาทพอคุณแม่คุณเอ้ยแพงก็แพงไปลดราคาได้เลยห้าบาทสิบบาทก็ได้
สามสิบบาท
กว่าจะได้สามสิบบาทตักขนมครกตอนเช้ามืดโอ้โหแขนเป็นกล้ามเลยตัดอ้อยนะนะ
เกินคุ้มแล้วสามสิบบาทอ่ะ
เกินครบยังไง
อ้าวอาคารหนึ่งก็สิบบาทแล้ว
โอ้มีตู้ปลาอะไรตู้ให้ให้ให้ดูเนาะ
อาคารสองก็สิบบาท
มีอุโมงค์ปลาน้ำจืดให้ดูอีก
บ่อจระเข้ก็สิบบาท
โอ้คุ้มแล้วเนาะโอ้บอกนายกขึ้นใหม่ทั้งนั้นนะเอาสักห้าสิบบาทเนาะ
เกินคุ้มเลย เออ
<laughs> อ๋อเกินคุ้มแล้ว
เกินคุ้มเลย
สามสิบบาทนี่นะ
ใช่
ชมได้อย่างละสิบบาทเท่านั้นเอง
ใช่
ถ้าร้อยห้าสิบบาทล่ะ อ๋ออาคารหลังที่สามนะครับเป็นอุโมงค์ปลาน้ำจืดนะฮะเด็กห้าสิบบาทผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะเกินคุ้มเกินราคาฮะ
อะไร ไม่รู้
เอาหัวแล้วนะหมอ
เอาหัวเลย
ไหวนะ
ไหว
อ่ะตามใจเลยนะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับอย่านั่งนิ่งอย่านั่งเฉยนะครับช่วยส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจครับมาให้จระเข้งับหัวคุณหมอของเราด้วยเถิด โอ้โทษโทษโทษพูดผิดพูดผิดพูด ช่วยส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับมาให้คุณหมออย่าให้จระเข้งับหัวด้วยเถิดเออ ขอลางขอบนหาที่หาทางกันซะก่อนได้ที่ได้ทางได้โอกาสได้จังหวะตัดสินใจกันเลยครับว่าแล้วก็ทิ้งไม้นำศีรษะค่อยๆจะเนี่ย ทำไมไม่ยัดเข้าไปล่ะเขาตั้งกล้องรอนานแล้วนะกลัวหรือยังไง
จะยัดได้ยังไงอ่ะ
เป็นอะไรอีกแล้ว
มาตั้งเยอะตั้งแยะนั่งเงียบกิ๊บหมดเลยไม่มีกำลังใจให้ผมเลยอ่ะ
อ๋อที่ว่านี่ขาดกำลังใจนั่นไงเสียงปรบมือมาแล้วตบดังๆครับตบกันให้นานๆครับเสียงปรบมือครั้งนี้คุณหมอของเราอาจจะยินเป็นฉากสุดท้ายนะฮะ หยอกหยอกหยอกล้อเล่นล้อเล่น ไหวเนาะ อ่า คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วคุณครูบาอาจารย์ให้ดีๆครับเล่นกับเกี้ยวกับงาเคาะล่างเคาะบนครับหาที่หาทางกันซะก่อน บนซ้ายทีขวาทีอมรกโตมรกเตอุอุอะมุมะมุมะเมตตาคุณังอหังเมตตานะโมพุทธายะตัดสินใจไม่รอช้าว่าแล้วก็นำศีรษะค่อยๆค่อยๆยัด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 เข้าไปแล้วล่ะจ้าแล้วโบกไม้โบกมือด้วยเอาไปบาย งับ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 ยังอ่ะ
ยังไม่งับ
โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวขออีกครั้งได้ไหมขออีกครั้งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอาทำไมล่ะ
ได้ครั้งเดียว
ถ้าครั้งที่สองอ่ะ
งับประมาณแตกเลยเนี่ย
ไหวงับเลยเหรอ
งับเลย พอแล้วจบแล้ว
พอแล้วจบแล้วเลิกแล้วอ่ะครับขอเสียงปรบมือนักแสดงเรากันหน่อยครับ อ่ะสุดท้ายแล้วมีรายการกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในช่วงวันมาฆบูชานี้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งกลับไปเอารางวัลก่อนเดี๋ยวคุณพี่ว่ากระเป๋าแล้วจะให้ตังค์รางวัลหรือเปล่าแล้วแล้วครับไปครับไปขอบคุณมากครับที่มีกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับประทับอกประทับใจในการแสดงของคุณหมอของเราให้ทิปรางวัลคุณหมอของเราได้ครับไม่ต้องอัพต้องอายนะครับคิดว่าเป็นการให้รางวัลเล็กๆน้อยๆแก่นักแสดงของเราขอบพระคุณมากครับที่มีกำลังแรงเชียร์แรงใจ ว่าสวัสดีนะครับ
น้องทูเอา ตังไปให้กับหมอนะครับ ให้รางวัลคุณหมอหน่อย <laughs> เก่งมากเลยครับ
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.